สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนคุณครูเสาวคนศิริพักษ์หรือคุณ Kru Tookta นะคะวันนี้จะพานักเรียนมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการเขียนแผนภูมิแท่งที่มีการย่นระยะนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาฝึกเขียนแผนภูมิแท่งที่มีการย่นระยะกันนะคะโดยในแผนภูมิแท่งนั้นนะคะเราต้องเขียนเครื่องหมายย่นระยะใส่ลงไปด้วยนะคะซึ่งเครื่องหมายย่นระยะนะคะก็คือจะมีประโยชน์นะคะก็คือสามารถย่นระยะของจำนวนนะคะในแผนภูมิแท่งนั้นให้สั้นลงและมีการอ่านนะคะพอทำให้เราเนี่ยอ่านง่ายขึ้นนะคะข้อมูลชัดเจนขึ้นนะคะแล้วก็อ่านง่ายขึ้นนะคะข้อมูลที่นำเสนอนะคะทำให้มีการอ่านง่ายขึ้นค่ะต่อไปวิธีการเขียนแผนภูมิแท่งนะคะที่มีการย่นระยะนะคะ แผนภูมิแท่งนะคะก่อนอื่นต้องมารู้จักความหมายของแผนภูมิแท่งก่อน แผนภูมิแท่งนะคะจะเป็นการนำเสนอข้อมูลค่ะโดยใช้แท่งนะคะโดยใช้รูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะก็จะมีอยู่2ชนิดก็คือสี่เหลี่ยมผืนผ้าและสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะคำว่าสี่เหลี่ยมมุมฉากก็คือมุมทุกมุมค่ะทั้ง4มุมค่ะเป็นมุมฉากนั่นเองนะคะมุมฉากคือกี่องศาคะเด็กๆเนี่ยค่ะมุมฉากนะคะสี่มุมนี้นะคะมุมฉากนะคะก็คือ90องศานะคะก็คือมุมทุกมุมนะคะได้90องศานะคะฉะนั้นวิธีการวาดนะคะวันนี้เราจะเขียนใช่ไหมคะให้ใช้ไม้บรรทัดในการเขียนนะคะแผนภูมิแท่งของวันนี้นะคะฝากให้เด็กๆใช้ไม้บรรทัดนะคะและใช้ดินสอในการเขียนด้วยนะคะเพราะว่าต้องเขียนเป็นแผนภูมิแท่งค่ะต่อไปค่ะทีนี้แผนภูมิแท่งนะคะเป็นการนำเสนอข้อมูลโดยใช้รูปสี่เหลี่ยมมุมฉากค่ะซึ่งก็คือสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะเพราะว่านิยมใช้สี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะ มุมทุกมุมเป็นมุมฉากคือ90องศานะคะส่วนประกอบของแผนภูมิแท่งนะคะก็คือนี่เลยค่ะก็คือมี อะไรคะส่วนประกอบนะคะก็คือมีชื่อค่ะชื่อของแผนภูมิค่ะมีชื่อของแผนภูมิก่อนนะคะและอย่าลืมนะคะก็คือเครื่องหมายย่นระยะนะคะเพราะว่าวันนี้เราจะเขียนแผนภูมิแท่งที่มีการย่นระยะนะคะทีนี้เส้นแนวตั้งค่ะเส้นแนวตั้งนะคะก็คือสังเกตได้ค่ะจะเป็นเส้นที่มีหัวลูกศรนะคะนั่นคือสามารถเขียนต่อได้ค่ะเขาเรียกว่าเส้นแสดงจำนวนนะคะเส้นแนวตั้งนะคะจะเป็นเส้นแสดงจำนวนค่ะและเส้นแนวนอนนะคะจะเป็นเส้นแสดงรายการค่ะก็คือรายการที่เขาให้มานะคะอย่างในตารางนี้จำนวนนักเรียนชั้นป .1 ถึงป .6 ของโรงเรียนแห่งหนึ่งปีการศึกษา 2561 คือชื่อค่ะชื่อของแผนภูมินะคะส่วนชั้นนะคะชั้นคือเส้นแสดงรายการค่ะก็คือรายการที่เขาให้มาก็คือป .1 ถึงป .6 นะคะส่วนจำนวนคนก็คือตรงเส้นแสดงจำนวนค่ะก็คือต่ำสุดเท่าไหร่คะจำนวนคนที่เขาให้มา ต่ำสุดก็คือ 233 ถูกไหมคะเนี่ยค่ะเขาก็เลยเริ่มจาก 230 นะคะ และสูงสุดก็คือเท่าไหร่คะ 250 นะคะ จะจบที่ 250 เลยหรือมากกว่านั้นก็ได้นะคะ อย่าลืมนะคะ เส้นแสดงจำนวนนะคะ จะมีหัวลูกศรค่ะ ส่วนเส้นแสดงรายการนะคะ เส้นแสดงรายการไม่ต้องมีหัวลูกศรนะคะ ส่วนเส้นแสดงจำนวนจะมีหัวลูกศรค่ะ ต่อไปตัวอย่างเพิ่มเติมค่ะในหนังสือเรียนหน้า 137 นะคะ พูดเรื่องนะคะเรื่องของแผนภูมิแท่งนี้ก็คือนะคะจำนวนผู้ต้องหาคดียาเสพติดประเภทเมทแอมเฟตามีนนะคะทั่วประเทศปี 2551 ถึง 2559 นะคะเมทแอมเฟตามีนก็คือที่เขาเรียกยาบ้าค่ะ ก็คือมันมีสารเมทแอมเฟตามีนอยู่นะคะ ซึ่งจะสังเกตได้ว่ามีมากมายเลยนะคะในปี 51 นะคะ ปี 2551 ถึง 2559 นะคะ จากข้อมูลในตารางนะคะ ปีนะคะก็คือเส้นแสดงรายการค่ะ ปีก็คือรายการที่เขาให้มานะคะ นั่นคือปี 51 ถึงปี 59 นะคะ มีทั้งหมด 9 แท่งเลยนะคะ ต่อไปจำนวนนะคะก็คือเส้นแสดงจำนวนค่ะหน่วยเป็นลายนะคะ หน่วยเป็นรายค่ะ มากที่สุดคือที่ไหนคะ มากที่สุดคือปี 56 ถูกไหมคะ 218,000 นะคะ 779เนี่ยค่ะ ข้อมูลที่สิ้นสุดก็ต้องมากกว่า 218,000 นะคะ ก็คือประมาณ 220,000 หรือ 230,000 นะคะ ส่วนข้อมูลต่ำสุดนะคะก็คือ 98,456 ใช่ไหมคะ ก็เลยเริ่มที่ 90,000 ค่ะ เริ่มที่ 90,000 ไปสิ้นสุดที่ 230,000 นะคะ เมื่อเราได้เส้นแสดงจำนวนแล้วค่ะ เราก็สามารถใส่เขียนแผนภูมิแท่งได้เลยนะคะ ตามตารางที่เขาให้มาเลยนะคะ อย่างเช่นปี 51 เนี่ยค่ะ ให้มา 112,000 ก็จะอยู่ระหว่างเนี่ยค่ะ 110,000 ถึง 130,000 เนี่ยค่ะ ค่อยๆเขียนไปในทีละแท่งนะคะ ต่อไปมาฝึกเขียนกันเลยนะคะ ในแบบฝึกหัดหน้า 102 นะคะ ซึ่งข้อมูลนี้เกี่ยวกับจำนวนอาคารชุดนะคะ หรือคอนโดมิเนียมในกรุงเทพมหานครค่ะ ตั้งแต่ปี 2556 ถึง 2559 นะคะ ที่มาก็คือกรมที่ดินกระทรวงมหาดไทยนะคะ มากที่สุดจำนวนห้องมากที่สุดก็คือปีไหนคะ ปี 2556 ถูกไหมคะ 2556 นะคะ มากสุดนั่นก็คือ 50,602 และปีที่น้อยที่สุดนะคะ มีจำนวนห้องน้อยที่สุดก็คือปี 59 ถูกไหมคะ 24,835 ฉะนั้นข้อมูลนี้นะคะ เมื่อเรารู้ค่าต่ำสุดสูงสุดแล้วเราก็จะมากำหนดเส้นแสดงจำนวนได้นะคะก่อนที่เราจะกำหนดเส้นนะคะ สิ่งแรกเลย ก่อนที่เราจะเขียนแผนภูมิแท่งคืออะไรคะ เขียนชื่อก่อนนะคะเขียนชื่อก่อนชื่อของแผนภูมินะคะชื่อของแผนภูมินะคะก็คือจะอยู่ด้านบนนะคะก็จะอยู่ด้านบนของตารางข้อมูลที่เขาให้มาค่ะชื่อของแผนภูมินะคะคือตรงนี้นะคะ ต่อไปค่ะ ต่อไปนะคะก็คือ เราก็มาเขียนขั้นตอนต่อไปนะคะวันนี้เราจะเขียนแผนภูมิแท่งที่มีการย่นระยะถูกไหมคะฉะนั้นสิ่งแรกเลยก็คือเนี่ยค่ะต้องมีเครื่องหมายย่นระยะค่ะเครื่องหมายย่นระยะนะคะตามด้วยอะไรคะเส้น แสดงจำนวนและเส้นแสดงรายการนะคะฉะนั้นจากข้อมูลในตารางค่ะ ปีหรือจำนวนห้องคะเส้นแสดงรายการจะเป็นปีหรือจำนวนห้องคะจากตาราง เส้นแสดงรายการนะคะก็คือเนี่ยค่ะก็คือจำนวนปีนะคะจำนวนปีนี่เองนะคะที่เขาให้มานะคะ ต่อไปเราก็เขียนเลยค่ะว่ามีปี 2556 57 58 59 ดังนั้นหน้านี้นะคะแบบฝึกหัดหน้านี้ต้องมีกี่แท่งคะ4แท่งนั่นเองนะคะเราต้องวาดทั้งหมด4แท่งค่ะใน1แผนภูมินะคะอย่าลืมนะคะตรงหัวมุมนี้อย่าลืมเติมเลขอะไรคะเลข0นะคะต่อไปเมื่อได้เส้นแสดงรายการแล้วเป็นปีต่อไปเราก็เขียนเส้นแสดงจำนวนได้เลยนะคะเส้นแสดงจำนวนนะคะก็คือจะเป็นจำนวนแล้วก็เป็นห้องนะคะต่ำสุดคือ 24,000 นะคะโดยประมาณนะคะแล้วก็มากสุดนะคะก็คือ 50,000 นะคะเราจะเริ่มที่เท่าไหร่ดีคะ เริ่มที่ 20,000 นะคะเริ่มที่ 20,000 ค่ะและเพิ่มเท่าไหร่ดีคะ ถ้าเพิ่มหลักหมื่นเลยมันก็จะเกิดความถี่ค่ะมันก็จะเป็น 20,000 30,000 40,000 50,000 ข้อมูลมันก็จะข้อช่วงของคะแนนนะคะมันก็จะสั้นนะคะฉะนั้นเรามาเพิ่มหลักพันนะคะเพิ่มทีละกี่พันดี ในเมื่อมันมี 24,000 มี 41,000 44,000 เพิ่มทีละเท่าไหร่คะ 5,000 ดีไหมคะเพิ่มทีละ 5,000 นะคะจาก 20,000 ก็เลยกลายเป็น 25,000 30,000 35,000 40,000 45,000 50,000 55,000 จบที่ 55,000 ได้นะคะหรือจะจบที่ 60,000 ก็ได้เพราะว่ามันเลยจุดสูงสุดไปแล้วค่ะก็คือ 50,000 กับอีก602นะคะต่อไปเมื่อเราได้ครบแล้วค่ะเนี่ยเส้นแสดงจำนวนมาและเส้นแสดงรายการมาแล้วเราก็สามารถวาดแผนภูมิแท่งได้เลยนะคะเขียนแผนภูมิแท่งได้เลยค่ะเริ่มที่ปี56นะคะปี56ให้มา 50,000 กับอีก602จะอยู่ระหว่างใครคะ เนี่ยค่ะ 50,000 กับอีก602อยู่ระหว่าง 50,000 กับ 60,000 ถูกไหมคะแล้วก็ขีดเลยนะคะขีดโดยประมาณนะคะแล้วเราก็วาดนะคะ เขียนขึ้นไปเลยนะคะอย่าลืมเขียนจำนวนนะคะจำนวนที่กำกับของแต่ละแท่งไว้ด้วยนะคะต่อไปแท่งที่2ค่ะ 4,208 ค่ะ ก็อยู่ระหว่างเนี่ยค่ะ 40,000 กับ 45,000 ถูกไหมคะ เขียนได้เลยค่ะขีดเส้นแล้วก็วาดนะคะ ใช้ไม้บรรทัด เด็กๆใช้ไม้บรรทัดในการสร้างด้วยนะคะ ในการเขียนให้ใช้ไม้บรรทัดค่ะ ใช้ดินสอได้ค่ะ เราจะได้ลบได้สะอาดนะคะ ต่อไปปี 58 41,000 ก็อยู่ช่วงนี้เหมือนกัน แต่เป็นยังไงกับแท่งนี้คะ ต้อง ต่ำกว่านะคะ หรือเตี้ยกว่านั่นเอง ต้องต่ำกว่าแท่งนี้นะคะ อยู่ในช่วงระหว่างคะแนน เดียวกันนะคะ ต่อไปค่ะ ปี 59 ปี 59 24,000 อยู่ระหว่างใครคะ เนี่ยค่ะ อยู่ระหว่าง2จำนวนนี้นะคะเนี่ยค่ะ ก็โดยประมาณ ทีนี้ในแบบฝึกหัดของนักเรียนเนี่ย ก็คือเขาจะมีเส้นตารางให้แบบนี้ใช่ไหมคะ ก็คือจะวาดง่ายเลยนะคะ จะวาดง่ายเลย เราจะใช้ช่องเดียว หรือจะใช้2ช่องก็ได้ค่ะ ทีนี้เส้นนะคะ ให้ใช้ตามที่เขาให้มาเลยนะคะ แบบนี้ค่ะ เส้นตารางอะค่ะ ให้ใช้ตามที่เขาให้มาเลยนะคะ จะทำให้เราวาดได้ถูกต้องและสวยงามยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนข้างล่างคือที่มาของข้อมูลนี้นะคะ นี่คือวิธีการทำการบ้าน วิธีการทำแบบฝึกหัดนะคะ หน้า 102 นะคะ การบ้านหน้า 101 ค่ะ เดี๋ยวจะพาทำนะคะ ต่อไปไปที่แบบฝึกหัดหน้า 103 นะคะ ข้อมูลนี้เป็นจำนวนผู้ป่วยวัณโรคที่ขึ้นทะเบียนรักษาตั้งแต่ปี 2553 ถึง 2558 นะคะ ข้อมูลนี้มาจากสำนักวัณโรคกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขนะคะ ข้อมูลที่เขาให้มานะคะ ต่ำสุดคือใครคะ ต่ำสุด ต่ำสุดคือปี 2555 ใช่ไหมคะ 61,802 ต่อไปสูงสุดก็คือปี 2557 ค่ะ 71,034 ซึ่งจะเห็นว่าข้อมูลนี้ไม่ได้ห่างกันเลย ต่างกันแค่หมื่นเดียวโดยประมาณ ถูกไหมคะ ฉะนั้นข้อมูลเนี่ยจะเพิ่มขึ้นทีละหมื่นไม่ได้และต้องเพิ่มหลักพันถูกไหมคะ เพราะว่าข้อมูลนะคะมันจะได้เขียนง่ายนะคะ พอ 63,000 64,000 อย่างเงี้ยค่ะ ต่อไปสิ่งแรกเลยทำไงคะ เขียนชื่อก่อนค่ะ ชื่อแผนภูมิค่ะจำนวนผู้ป่วยวัณโรคที่ขึ้นทะเบียนรักษาตั้งแต่ปี 2553 ถึง 2558 นะคะ ต่อไปค่ะ เส้นนะคะ อย่าลืมค่ะ เราเรียนเครื่องหมายอะไรคะ แผนภูมิแท่งที่มีเครื่องหมายย่นระยะ เครื่องหมายย่นระยะมาค่ะ เส้นแสดงจำนวนมีหัวลูกศร เส้นแสดงรายการไม่ต้องใส่หัวลูกศรนะคะ ต่อไปเส้นแสดงรายการก่อนค่ะ ช่องไหนคะ คือเส้นแสดงรายการ ปีหรือจำนวน ปีนะคะ ปีคือเส้นแสดงรายการค่ะ ปีนะคะ คือเส้นแสดงรายการ ต่อไปส่วนเส้นแสดงจำนวนนะคะก็คือจำนวนเป็นลายค่ะทีนี้นะคะเขาให้มาเราต้องเริ่มจากต่ำสุดคือ 61,000 เราก็เริ่มจากเท่าไหร่คะ 60,000 นะคะเริ่มจาก 60,000 นะคะเพิ่มทีละเท่าไหร่ดีมีทั้ง 2,000 ทั้ง 1,000 ทั้ง 6,000 4,000 ก็มีค่ะเพิ่มทีละเท่าไหร่คะ 3,000 นะคะเพิ่มหลักพันค่ะเพิ่มทีละ 3,000 ได้ค่ะเพิ่มทีละ 2,000 ก็ได้ค่ะแต่ถ้าเพิ่มทีละพันนี้เราก็ต้องดูด้วยว่าตารางที่เขาให้มามันพอไหมนะคะเพราะว่าข้อมูลมันจะเยอะเกินไปค่ะอันนี้คือเพิ่มทีละ 3,000 นะคะเพิ่มทีละ 3,000 จาก 60,000 63,000 66,000 แล้วก็ 69,000 ตามด้วย 72,000 นะคะ ต่อไปเมื่อเราได้เส้นแสดงจำนวนและเส้นแสดงรายการมาแล้วเราก็เขียนแผนภูมิแท่งได้เลยนะคะเริ่มที่แท่งแรกค่ะปี 2553 นะคะปี 2553 เขาให้ข้อมูลมา 64,973 ถูกไหมคะ ฉะนั้นข้อมูลก็ต้องอยู่ระหว่างเท่าไหร่คะเนี่ยค่ะ ช่องนี้ถูกไหมคะ เนี่ยค่ะข้อมูลแรกอย่าลืมนะคะใส่ตัวเลขกำกับด้วยนะคะกำกับแท่งต่อไป 2554 อยู่ระหว่าง 63,000 นะคะ 63,917 ก็อยู่ระหว่างช่องเดียวกันแต่เป็นยังไงกับแท่งนี้คะ แท่งแรก 64,000 แท่ง2 63,000 แสดงว่าแท่งที่2ต้องทำไมคะต่ำกว่านะคะต่ำกว่าค่ะหรือว่าสั้นกว่านั่นเองหรือเตี้ยกว่านะคะต่อไปปี 55 ค่ะ 61,000 อยู่ระหว่าง ช่องนี้ใช่ไหมคะ นะคะเขาจะมีเส้นในแบบฝึกหัดจะมีเส้นค่ะทำไม่ยากต่อไปปี 56 66,000 นะคะ อยู่ระหว่างนี้ถูกไหมคะ เนี่ยค่ะเราใช้ไม้บรรทัดทาบแล้วก็ลากขีดเส้นได้เลยนะคะต่อไปปี 57 ค่ะ 71,000 ค่ะนะคะ อยู่ระหว่างช่วงนี้เลยนะคะ ต่อไปปี 58 ค่ะ 62,000 62,000 ก็คืออยู่ระหว่างช่องนี้แต่ทำไมกับช่องนี้คะเนี่ย สูงกว่านะคะ 62,000 นะคะสูงกว่าช่องนี้นะคะเพราะตรงนี้ 61,000 ค่ะตรงนี้ 62,000 ค่ะอย่าลืมเขียนตัวเลขกำกับของแต่ละแท่งด้วยนะคะระบายสีให้สวยงามใช้ไม้บรรทัดขีดเส้นด้วยนะคะใช้ดินสอในการวาดนะคะเมื่อผิดแล้วจะได้ลบแก้ไขได้ง่ายค่ะนี่คือวิธีการเขียนค่ะในแบบฝึกหัดนะคะเขามีตารางให้เราก็เขียนชื่อก่อนเลยนะคะนี่คือตัวอย่างค่ะวิธีการทำหน้า 103 นะคะ ต่อไปมาดูการบ้านค่ะหน้า 101 นะคะหน้า 101 คือการบ้านวันนี้นะคะยอดขายรถยนต์ทุกประเภททุกประเภทเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นรถตู้รถยนต์รถกระบะรถเก๋งอย่างเงี้ยค่ะ5 อันดับแรกประจำปี 2560 นะคะ มียี่ห้อรถยนต์มาให้ค่ะ Toyota Isuzu Honda Mitsubishi Nissan นะคะ แล้วก็จะมีจำนวนเป็นคันค่ะ ที่เขาขายได้นะคะ 5 อันดับแรกนะคะ ประจำปีนี้ ประจำปี 2560 นะคะ ต่อไปเริ่มเลยค่ะ เราจะเขียนแผนภูมิแท่งค่ะ สิ่งแรกเลยเขียนชื่อค่ะ ชื่อแผนภูมินะคะ เขียนชื่อแผนภูมิแท่งก่อนค่ะ ยอดขายรถยนต์ทุกประเภท 5 อันดับแรกประจำปี 2560 ค่ะ ต่อไปค่ะ มีชื่อแล้ว เขียนอะไรคะ เครื่องหมายย่นระยะก่อนค่ะ เครื่องหมายย่นระยะก่อนนะคะ แล้วค่อยตามด้วย เส้นแสดงรายการและเส้นแสดงจำนวนค่ะ ยี่ห้อรถยนต์เป็นรายการหรือจำนวนคะ เป็นแสดงรายการนะคะ ยี่ห้อรถยนต์ค่ะ ได้แก่ Toyota Isuzu Honda Mitsubishi Nissan นะคะ ต่อไปเส้นแสดงจำนวนค่ะ ต่ำสุดนะคะ ต่ำสุด 59,000 สูงสุด 200,000 ต่ำสุดคือนิสสันค่ะ 59,000 นะคะ 707 สูงสุดคือโตโยต้าค่ะ 239,551 จะสังเกตว่าข้อมูลมันทำไมคะ มีความห่างนะคะ จาก 50,000 นะไปจนถึง 200,000 เลย ฉะนั้นเราจะเริ่มที่เท่าไหร่คะ เริ่มที่ 50,000 นะคะ นั่นคือเราเริ่มที่ 50,000 แต่ต้องไปจบที่โน่นนะคะ 240,000 ขึ้นไปเลยนะคะ เพราะว่าข้อมูลนี้เป็น 239,000 แล้วนะคะ ทีนี้เราจะเพิ่มทีละเท่าไหร่ดีคะ ในตารางแบบฝึกหัดเราจึงจะพอ เพิ่มเท่าไหร่คะ 20,000 แล้วเพิ่มทีละ ถ้าเพิ่มหลักหมื่น ถ้าเพิ่มหลักหมื่น ได้ไหมคะ ข้อมูลมันจะทำไม มันจะชิดกันนะคะ ฉะนั้นก็คือเพิ่มหลักพัน เพิ่มทีละ 5,000 นะคะ จะได้คิดง่ายๆ เพิ่มทีละ 40,000 พูดผิดค่ะ เราเพิ่มนะคะหลักหมื่นนะคะ เพราะว่านะคะโจทย์มันมี 50,000 กับ 200,000 นะคะ ขออภัยค่ะ เนื่องจากโจทย์นะคะมันมีความต่างกันมากค่ะ 50,000 ไปจนถึง 200,000 เลยนะคะ ฉะนั้นเพิ่มหลักหมื่นนะคะ ไม่ใช่เพิ่มหลักพัน เราก็เพิ่มทีละ 40,000 ค่ะ เพิ่มทีละ 40,000 นะคะ เพิ่มทีละ 40,000 ค่ะ ก็จะได้ข้อมูลพอดีนะคะ ถ้าเพิ่มทีละหลักพันตารางที่เขาให้มาจะไม่พอนะคะ ฉะนั้นเราก็เพิ่มหลักหมื่นค่ะ โดยเพิ่มทีละ 40,000 นะคะ จาก 50,000 ก็เป็น 90,000 ค่ะ เป็น 130,000 170,000 20,000 210,000 แล้วก็ 250,000 นะคะ ต่อไปเรามาดูที่โตโยต้าค่ะ โตโยต้าคือแท่งแรกค่ะ โตโยต้าให้มา 239,551 ทีนี้เมื่อเราได้เส้นแสดงจำนวน ได้เส้นแสดงรายการและเราก็จะเขียนง่ายแล้วนะคะ ฉะนั้นข้อมูลก็จะอยู่ประมาณนี้ถูกไหมคะเราก็ใช้ไม้บรรทัดลากไว้ก่อนนะคะ แล้วเราก็ทำ แท่งขึ้นไปเลยนะคะ อย่าลืมเขียนตัวเลขกำกับด้วยนะคะ เขียนตัวเลขกำกับแท่งด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ Isuzu 160,570นะคะก็อยู่ประมาณนะคะช่องนี้ถูกไหมคะ ประมาณนี้ค่ะอย่าลืมเขียนตัวเลขกำกับข้างบนแท่งด้วยนะคะต่อไป Honda ค่ะ Honda 127,768 ค่ะ Honda ก็จะอยู่ระหว่าง จำนวนนี้ใช่ไหมคะ เนี่ยค่ะ ต่อไปค่ะ Mitsubishi 69,737อยู่ตรงไหนคะ69,000 69,000นะคะ737นะคะก็คืออยู่ประมาณนี้ไหมคะ ต่อไปนิสสันค่ะนิสสัน59,000นะคะนิสสัน59,000นะคะก็คือจะอยู่ประมาณช่องนี้เหมือนกันแต่เป็นยังไงกับช่องนี้คะเป็นยังไงกับสีเขียวคะต้องต่ำกว่านะคะต่ำกว่าสีเขียวนะคะ เนี่ยค่ะประมาณนี้เพราะว่า 59,000 กับ 69,000 เนี่ยค่ะไม่ใช่ว่าเราเห็นเป็นขั้นบันไดแล้วเราก็วาดเลยนะคะไม่ใช่ค่ะเราต้องยึดนะคะเราต้องยึดเนี่ยค่ะจำนวนที่เรากำหนดเนี่ยค่ะยึดจำนวนที่กำหนดนี้นะคะว่ามันตรงกับจำนวนที่เขาให้มาอย่างไรนะคะโดยใช้ไม้บรรทัดทาบค่ะก็คือจำนวนที่เขาให้มาเป็นอย่างไรต้องสอดคล้องกับเส้นจำนวนที่เรากำหนดด้วยนะคะจึงจะถูกต้องนะคะอย่าลืมนะคะใช้ไม้บรรทัดเขียนนะคะใช้ไม้บรรทัดทาบนะคะแล้วก็ตีเส้นนะคะให้ตรงนะคะตามตารางที่เขาให้มาเลยนะคะถ้าทำตามตารางที่เขาให้มาจะไม่ยากนะคะจะไม่ยากนะคะก็คือเป็นตามตารางข้อมูลที่เขาให้มาเลยนะคะใช้เป็นช่องเป็นช่องเลยของใครของมันนะคะอย่าลืมเขียนชื่อนะคะเติมเลขศูนย์ด้วยให้ชัดเจนค่ะแล้วก็เขียนช่วงห่างของคะแนนนะคะให้ถูกต้องสวยงามนะคะอย่าลืมนะคะเขียนให้ถูกต้องและทำให้สวยงามด้วยนะคะอย่าลืมทำการบ้านส่งคุณครูนะคะหน้า101ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะครูขอจบการสอนเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน